ปากั๋นมาจ้าง บ่ดินกี่ปันกั๋นนักไป เต็มตี้โจ๋รมีเต็มบ้าน เต็มเมืองมีสองสามสี่แสนก้อนมันตึงบ่ได้ ปูนเปืองจะได้กั้นกุงงา รุ่งเรืองเป๋นเส้นสายแนวเนืองอันนาใหญ่
ไปแล้วก็จะเอาจึงนี้จ๋นได้ จะเอานี่แป๋งต๋นใหญ่ก็แป๋งพระเจ้าว่า องค์คงจะต้องเลี่ยราย จะหาลักทรัพย์เงินละบ่นัก หนานำจะต้องเลี่ยรายเงินคำ เพราะว่าสตางค์เฮาบ่มีมาก บ่ฟังดินกี่เฮานี่สมเร็จ จะต้องนี่ก็ประกาศ ศรัทธาหนองเอี้ยงมีมาก จ้วยกั๋นเลี่ยราย เงินทองมาจ้วยกั๋นตก กั๋นแต่งพระเจ้าองค์ใหญ่จะบ่ได้มองละ จะรีบเซาะหาเงินทองหื้อผู้ปกครองตั๋วนี้ก้อยเก่า
จะเป๋นอะใดอู้อะใดจะแผวตนพญาตันนาเจ้าตี้ได้ฮักษา ขอเฝ้าในเขตด่านดาว พญาหมายมีพญา เมืองนี้ฮักษาท้องตี้ เขตเขาบ่หื้อได้หมอง ได้เหงาแล้วเฮาจะได้ไปบอก
นี่ก็จะไป จะได้อุ้มมาได้หอบไปจ้วยกั๋นกำมา กั๋นก็เปื้อมันถูกระบอบ ใจ๋ใน เพราะเปิ้นเอาทองเงินไว้เฮานั้น เปิ้นจะต้องเอาความสมใจ๋
ครับ
กั๋นป้อหล้าอ่อนสูนั้นไป เฮาจะต้องเลี่ยรายกั๋นใหม่
บ่ใจ้ว่าเลี่ยราย เปิ้นฮ้องว่าบอกบุญ
บอกบุญ บอกสืบบุญ
สืบบุญ บ่าเดี่ยวนี้เฮาเป๋นคนบุญหนักชักใหญ่นะ
เออ ใจ้ ใจ้ ใจ้
พญานาค พระเอิ้นหยังก็ไปอะ ตี้ไหนลูกหมู่มาเอาเงินคำหื้อ เป๋นกองเป๋นโกศ อยากหื้อเฮามาแป๋งพระเจ้า อยากเอาคนมีเป๋นหมื่นคนเนี่ย ไปในเมืองพะเยาเนี่ย มีใผสักคนอะ
เออ
เดี๋ยวเจ้า
มาละเฮา
เปิ้นมาเอาตี้เฮา แล้วเฮา
เอาบุญมีเนาะ
เฮาจะมาขังคนเดียว
เฮาต้องไปบอกบุญ บุญสืบบุญ
บุญ บุญ
เออ
ดี ดีนะ
แล้วเฮาไปตางใดเหียก่อน
ไปตางตี้มันคนนักๆ น่ะ
เออล่ะ
ไปกาดก็ว่าไปหน้าวัดก็ว่าไปตี้ไหน
หน้าวัดพระเจ้า วัดตี้เปิ้นเก่าหลังตี้เปิ้นมีไว้ห้างไว้ตางใด ตี้เป่งตี้ว่าง เฮาไป ไปหยังไปตี้เปิ้นมีคู่มีคนน่ะ เออ น่ะ ไป ไป ไป
อ้าว ไป คณะกลองยาว
อ้าว โห มาเลย
อ้าว จ้วยกั๋นแห่แหนแตนแต๊ ถ้าเฮาจ้วยกั๋นไปแห่เอาบุญเอากุศล เปื้อเปิ้นจะได้ฮ้ายได้ฮ้องกับพระเจ้าต๋นใหญ่เน่อ เอาแห่มาเลย มง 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 มง
โอ้ เอาชอบใจ๋กั๋นเนาะ มากั๋นแต๊เอาเลย ถ้าจะฟ้อนเนี่ยสักหน่อยเลย มึงยัง
เออ แข่งกับโคกอย่าฟ้อนก็เอา เอาแล้ว เอา
ปะขีปะขีเนี่ย ยังหนุ่มก็บ่เฒ่า บ่แก่บ่เฒ่า ก็ยังแก่
เอ้ย เอา กวาดตามมาเลย เอาเด้อ พี่น้องเจ้าหัวเจ้าเอ้ย ประเดี๋ยวผม
เฮาจะแป๋งพระเจ้าองค์หลวงองค์ใหญ่ ลงเด้อ ลงเด้อ
มาแล้วมา
มาแล้วมา แม่ของเขา
ม่วนก็เอาสองคนนั่นน่ะ
ข้าหมดอกหมดใจ๋บ่ใค่ต๋ายสักอย่าง
เอ๊ะ ใผจะมาฮอมเฮาก็ฮอมเด้อ พระเจ้าเปิ้นจะแห่แล้ว จะได้ขอพระเจ้าแล้ว
แลกมะนาว
แลกมะนาว
ไม่มีลูกสาว
แลกลูกเขย เอาว่าเอาเขย ลูกเขยของยางนา ว่านั้นมันแห่ขันหมากแล้วนี่ แห่ผ้าป่าแล้วนี่
โอ้ ถ้าว่าเฮาลงไปกับมันเนาะ
เออ ข้าลงครับ ค่อยๆ เดินกัน โอ้
สูใค่ได้เมียเฒ่าเขาอะ กูร่วมกั๋นได้ว่ะ
เออ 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 จังหวะ จังหวะ
โอ้ ประเดี๋ยวนี้เปิ้นยังหยังกั๋นนี่
โอ้ ไปแห่ เปิ้นจะบอกปูนไปแห่
เปิ้นจะยังหยัง
เปิ้นจะสร้างพระเจ้าองค์หลวง
โอ้ ขอฮอมไปเน่อ
เออ จ้า
จื้อหยังนามสกุลหยัง ลำลึกนึกเถิงเน่อ
ข้าเขาจะมาฮอมตวย
โอ้ มันต้องเอา สา
ธุ
เปิ้นจะสร้างพระเจ้าองค์หลวงเน่อ เออ สา เอาเจ้าพระเจ้าองค์หลวง
จ้วยกั๋นไปแห่เนาะ
เอาจะสร้างพระเจ้าองค์หลวงเน่อ
เฒ่า เฒ่า ข้าจะแหว่นี่นี่
เออ เอาแม่มา
จะสร้างพระเจ้าองค์หลวงหนองยักษ์
โอ้ สาธุ
โอ้ย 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 กิ๋นบุญกันนะแม่เน่อ สร้างพระเจ้าองค์หลวง
สร้างพระเจ้าองค์หลวง
แล้ว
สาธุเด้อ เอาไปจะสร้างพระเจ้าองค์หลวงแท้
สร้างพระเจ้าองค์หลวง
สาธุเด้อ ครับ โอ้ สา
อนุโมทนาสาธุด้วยนะเจ้า จะได้พระเจ้าองค์หลวงแล้ว
โอ้ จะแล้วก็มีแล้วเด้อ สา
ธุ เมืองพะเยาเด้อ
สาธุ บุญสืบบุญนะเจ้าเด้อ พระเจ้าจะชื่อบัณฑิตเอง
ใผจะฮ่วมสร้างพระเจ้าองค์หลวงเด้อ ตุ้งเอี้ยง ตุ้งเอี้ยงเด้อ
บุญนะแม่เด้อ เปิ้นเฮาก็ได้ไหว้ได้กล่าวมาเนาะ
ครับผม
เออ
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณครับ บุญชูเด้อ ครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
โอ้ ม่วนแต๊ม่วนว่าเด้อ ตี้นี่ตี้นึ่ง
พี่น้องพะเยานี่ความสามัคคีดีเด่นขนาดนั้น
แม่มาแอ่วบุญจะสร้างพระเจ้าองค์หลวงหนองเอี้ยง
โอ้ เมียข้าเป๋นปัดหมู่เด้อ ปัดหมู่เว้ย โอ้ จ้า
เด้อ
ฝรั่งเมียข้าปัดหมู่ไปขายปลาหมึกดีด้วยละค่ะ
เออ
โอ้
เออ แม่เอาบุญมาสู่บุญนะลูกเน้อ เออ
เอา ไปเจ้ากันเด้อ ไป โอ้ ยินดียินบานเด้อ สาธุ สาธุ เออ แม่มาเลย เฮาจะได้สร้างพระเจ้าองค์หลวงตัวนี้แล้วเด้อ โอ้ย ม่วนแต๊ม่วนว่า
เดี๋ยวสร้างพระเจ้าองค์หลวงเอากับข้ากับแข่งเลาะแข่งรอนนะ เออ บุญสู่บุญเนาะแม่เด้อ คนใดได้ร่วมกิ๋นน้องตาน สร้างพระเจ้าซื้อมาดินกี
เอาแม่มันฮ้อนก่อน ฮ้อนก่อน อีกาเอาบุญอีกาเอาแม่มันขึ้นมา
โอ้ สาธุเด้อ สาธุครับผม พี่ผมน้องเด้อ ไป ไป เอา สอนเลย
เออ สู